โดยมากเราจะมาที่ทุ่น33ข้างหน้าเนี่ยทุ่น ข้างหน้าเราขวามือโน้นเป็นป้อมพระจุลจอมเกล้ามีธงโน้นครับ ซ้ายมือเป็นวัดอโศการามข้างหลังในซ้ายมือนะครับวัดอโศการาม วัดหลวงพ่อลีครับผม
อ๋อ นี่เล็กๆนะครับ ทุ่นนี้กลางคืนมีไฟไหมครับทุ่นกลางคืนมีไฟไหม
มีครับมีครับผม
แต่ว่าต้องมาเปลี่ยน